ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ กับเครื่องนี้ หนึ่ง เลย CPU ครับ Intel Core i สาม สิบสอง หนึ่งร้อย สี่ Core แปด Thread สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ เมนบอร์ดจาก ASRock H หกหนึ่งศูนย์ M H D V M.two ครับ Support Gen สิบสอง แบบเต็มระบบนั่นเอง RAM สิบหก กิก Dual Channel จาก KINGSTON FURY BEAST ตัวการ์ดจอเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ เอ็ม ดี Radeon RX 6500 XT นะครับ Power Supply ครับจะเป็น Silverstone ครับ Strider Essential หกร้อย วัตต์มาตรฐาน แปดสิบ plus Storage นี่คือ WD Black SN เจ็ดห้าศูนย์ SE ครับ ห้าร้อย กิกะไบต์ Read Speed มันจะสูงสุดที่ สามพันหกร้อย เคสจาก เอ็ม เอส ไอ น่าจะตัว Vampiric ร้อย อาร์ หรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ CPU Z ครับ เปิดมาเลยฮะ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย Alder Lake ครับ Max ที ดี พี หกสิบ วัตต์ มี สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม Mainboard เป็น ASRock H หกหนึ่งศูนย์ M H D V slash M dot two Memory ครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ สิบหก กิกครับ Dual Channel สองพันหกร้อยหกสิบหก อันนี้ปกติ Kingston Chip Samsung ปกติ กราฟิกครับ เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon RX 6500 XT RAM สี่ กิกจาก Samsung กราฟิกครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ครับ Full HD ปรับ High Forza Horizon ห้า จะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบห้า เฟรม นี่ขนาดการ์ดจอ RAM แค่ สี่ กิก RAM System เนี่ยกิน สิบเอ็ด กิก RAM การ์ดจอเนี่ยกินเต็มเถอะครับ สี่ กิก ให้มันกินไปเถอะครับ การ์ดจอไม่ร้อนนะครับ ห้าสิบ องศา การ์ดจอทำงาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ CPU ห้าสิบ องศาเช่นเดียวกันทำงาน สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ผมว่า range นั้นน่าจะอยู่ประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม โดยประมาณฮะ เดี๋ยวเราไปเล่น FiveM Setting ตรงนี้ครับ กราฟิกครับ Full HD ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ปรับทุกอย่างเป็น High หกสิบ เฟรมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Rebel คนเยอะๆตอนนี้ เห็นไหมขับรถมอเตอร์ไซค์เงี้ย ก็อยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยกว่านะ ปรับ High Full HD ความเห็นส่วนตัวของผมคือก็มองว่าแบบมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เราสามารถปรับ High ได้ หรือว่าใครจะเอาชัวร์ก็ปรับปรับต่ำปรับ normal ได้สำหรับ หกพันห้าร้อย XT เดี๋ยวเราไป Apex Legends ครับ Setting ตรงนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ปิด VSync ครับ High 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 ปรับ High ไว้ก่อน ลงครับ เฟรมอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เฟรมครับ ถ้ามันปรับได้ขนาดนี้ขออนุญาตปรับสุดแล้วกันครับ ขออนุญาตเปิดลบรอยหยักครับ ปรับ texture filtering เป็น สิบหกเอ็กซ์ ครับ ปรับ ambient occlusion เป็น high ครับ นี่คือปรับขวาสุดจริงๆครับ เหมือนเราจีบผู้หญิงคนหนึ่งครับ แล้วเราแชทเราหนักขวาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนชวนคุยคนเดียวครับ กินข้าวยัง อาบน้ำยัง ไม่มีถามกลับอะครับ เคืองนะตรงๆอะเจ็ดสิบ เฟรมครับ เจ็ดสิบสอง เฟรมครับ นี่ไง คิว หนึ่งไป คิว หนึ่งไปโดนโดนไม่ดี เจ็ดสิบ เฟรมครับ เจ็ดสิบกว่าเฟรมครับอุ้ย มันไอ้นี่อ่ะ เจ็ดสิบแปดสิบเฟรมสำหรับ Apex Legends ครับ เพิ่งแจ้งเตือนก็มีอ่ะ อุ้ยโดนอะไรอ่ะ อีโมเหรอ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ Dying Light ทู ครับ วิดีโอนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ผมปรับกลางนะครับ Medium Quality ครับ Frame Rate อาจจะไม่ได้สูงมากมายอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ กว่าเฟรมแต่ว่านี่คือการปรับกลางนะครับ ถ้าใครอยากปรับแบบเอาชัวร์ๆอาจจะปรับ low โอเค frame rate ได้ขึ้นมาหน่อยนึงเหลือที่ประมาณโอ้ยไม่ไม่ไม่หน่อยเยอะอยู่ครับ หกสิบ กว่าเฟรมปรับ low ครับ หกสิบห้า เฟรม นี่คือสามารถเล่นได้อ๋อเพราะว่า Dying Light ทู สามารถเล่นได้ที่ Full เอช ดี ปรับ low ครับผม ยังไงผมฝากไว้ด้วยครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับที่ติดตาม iHAVECPU สวัสดีครับ